ครับสวัสดีครับวันนี้เจ้าแม่ก็อยู่ที่ต่างจังหวัดนะครับ อยู่ที่บ้านเจื่องนะครับ อำเภอสังคมจังหวัดหนองคายนะครับ วันนี้ก็จะมา เดินท่อประปาติดตั้ง เครื่องซักผ้านะครับ ฝาบนนะครับ SHARP นะครับ ขนาด 10 กิโลนะ งานจริงนะครับนี่ เครื่อง ที่ร้านรับซื้อของเก่านะครับ รุ่นก็ ES-W10T-GT นะครับ ก็จะตั้งตรงนี้นะครับ เดี๋ยวมาดูอุปกรณ์ที่จับมา จะมีต่อก๊อกมาตรงเครื่องนี้ด้วยนะครับก๊อกแล้วก็เปลี่ยนก๊อกตรงโน้นนะครับคร่าวๆมาดูอุปกรณ์แล้วนะครับท่อมีซื้อมา2เส้นนะครับ <coughs> PVC สี ท่อประปานะ4หุ่นนะครับ1/2นะครับเท่าที่เห็น แล้วก็อุปกรณ์ก็มีเศษท่อเก่าของลูกค้าที่มีอยู่ นะครับอีก ก็ซื้อมาเผื่อๆนะครับ นี่คืออุปกรณ์ท่อนะครับแล้วก็จะมี ก๊อกสนามเอามาใส่ตรงที่ต้องต่อสายยางนะครับ ต่อด้านนอกด้วยเดี๋ยวให้ดูนะมาต่อไหนบ้าง คร่าวๆนะครับคร่าวๆแล้วก็มีก๊อกธรรมดา ธรรมดาที่จะใส่กับเครื่องซักผ้านะครับ เพราะว่ามันจะมีหัวต่อ ก็ ก๊อกสนามนี้ซื้อมา3ตัวเป็นซันว่าหมดเลย ธรรมดาหนึ่งหัวหนึ่งธรรมดาหนึ่งตัวนะครับ เป็นBVB นี่นะ แต่ช่างแมวจะเรียกก๊อกสนามตัวนี้ไม่แน่ใจมีเทปพันเกลียวมาด้วยหรือเปล่านะครับ ในซองในห่อนี่นะ แล้วก็มีกาวท่อน้ำไทยนะครับ ก็มีข้องอ เกลียวในนะครับ จริงๆงอเกลียวทองเหลืองนะมันไม่มี หมดนะครับแล้วก็3ทาง นะ3ทางนี้ซื้อมา3ตัว แล้วก็คลิปก้ามปูนะครับ ก้ามปูเพื่อจะยึด แผ่นเป็นแคมป์ยึดท่อนะครับ แล้วก็พุกเบอร์7กล่องหนึ่ง นี่เกียร์ปล่อย ห่อหนึ่งนะครับแล้วก็เทปพันเกลียวห่อหนึ่ง เอ้ยม้วนหนึ่ง โอเคกาวป่องเล็กป่องหนึ่ง ก็จะเดินจากตรงนี้นะครับคร่าวๆนะ จะเดินจากตรงนี้นะฮะใส่3ทางแล้วก็ เดินเลาะมานี่ใส่คลิปก้ามปูมานี่นะครับ วิ่งผ่านด้านหลังไปนี้ ไปทางโน้นนะครับ ตัวนี้ก็จะเปลี่ยนเป็นก๊อกตัวใหม่ตัวนี้จะใส่เป็นก๊อกสนาม นะครับเพื่อจะได้สวมสายยางได้ง่ายๆนะครับในการใช้งานจริง โอเค เครื่องมือที่ช่างแมวจะใช้ก็มีสว่านนะครับ สว่านไร้สายนะครับ นี่นะ ดอก 6.5 มิลนะฮะหรือดอกพุกเบอร์7นะครับ มีสว่านตัวมากิต้านะครับใส่หัวยิงแฉกนะครับ กรรไกรตัดท่อนะครับ ค้อนไขควงสี่แฉกแล้วก็ ประแจเลื่อนเอาไว้ขันก๊อกนะครับประแจเลื่อน โอเคคร่าวๆนะ อาจจะไม่ถึงตอนต่อนะครับอาจจะดูตอนเสร็จนะครับไม่สะดวกนะที่ไม่อำนวยเท่าไหร่ ให้รู้ว่าเตรียมอุปกรณ์อะไรบ้างนะครับจะได้ซื้อมาถูกนะครับ มีต่อด้านนอกอีกชุดหนึ่งนะครับ ที่นี่ต้องดำเนินการก่อน เดี๋ยวขอต่อกันนะครับไม่สะดวก ต่อจะต่อนี่นะครับ อ้าวตัวนี้ลูกยาง ยางหายนะเนี่ย ตัวนี้ยางหายนะครับ ยางหายจะต่อไม่ได้นะครับยางต้องหายางนะ หลักการง่ายๆใช่ไหมก็จะเจาะยึดก่อนนะครับ ยึดคลิปก้ามปูก่อนนะครับคร่าวๆโดยประมาณไว้ก่อนนะครับ ยึดประมาณนี้ ก็ดูเอานะครับโดยประมาณ เพราะว่ามันต้องหนีข้ามเหล็กตรงนั้นนะครับ ใส่ฟุกนะครับ หัวมันติดวะ ก็ดอก 6.5 นะ แล้วก็ยึดก้ามปูเลยนะครับ เราค่อยเดินท่อนะครับ บิดเอา เอาข้าวเดินก้ามปูก่อนนะแล้วค่อย อันนี้ก็เกี่ยวจากคานก็ได้นะครับวัดประมาณเอาจะได้เท่าๆกัน จากตัวนี้ลง เกี่ยวลงเนี้ยเอากี่เซนฮะกลางท่อ23เนาะ 23.5 ก็แนวนี้เราไปนะครับเรื่อยๆคร่าวๆนะความสูงนะของเครื่องซักผ้านะครับจากพื้นนะ โดยประมาณนะตัวนี้1 เมตรเนาะ1 เมตร ตัวนี้ก็วัดจากบล็อกนะครับ ขึ้นไป จากบล็อกขา1 เมตรสูงต้องสูงกว่า1 เมตรนะฮะก็ตีไว้เมตร 10นะครับ เมตร 10ก็คือระดับก๊อกนะครับ โอเค ประมาณนั้นนะเมตร 10มันต้องสูงเพราะก๊อกต้องหย่อนลงมา โอเคแล้วก็ ใส่ข้องูงอ เอาเกี่ยวในนะแล้วก็วัดเผื่อแล้วนะหักบวกลบ ผ่านข้องอแล้วอยู่ที่นี่นะ97 เซน เผื่อข้องอตัวนี้แล้วนะครับ ขีดตรงนี้ จะไปตัดท่อตัด โอเค แล้วก็ทากาวใส่ตำแหน่งนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็พันเทปพันเกลียวนะ30 รอบนะ แล้วก็ ต่อพันตรงนี้เลยนะในราคากาวจะได้ไม่ต้องมาขยับเขยื้อนนะ กับตรงเกลียวในนะครับ สี่หุ่นนะครับ ก็ใช้ประแจเลื่อนขันให้ตึงนะครับ ตัวนี้นะครับอาจจะไม่เห็นตอนขันนะครับ คร่าวๆนี้เลย แล้วก็เปิดกาวน้ำไทยนะก็ทาตัวนี้ก่อนนะครับ ตัวเกลียวในก่อน แล้วค่อยทาเกลียวนอก แล้วก็สวมท่อได้เลยนะครับ มือเดียวลำบากหน่อยนะครับ แล้วก็ดันให้สุดนะครับ ดันให้แรงๆ โอเค แล้วก็ยึดแก้มคลิปก้ามปูนะครับ แล้วก็ใส่ข้องอ90ข้างล่างตัวนี้ก็ใส่3ทาง คร่าวๆนะจะตรงนี้ ตรงกับก๊อกก็เล็งประมาณเอาเลยนะครับ ประมาณนี้ บางอย่างก็ต้องประมาณเอานะครับ จากหน้างาน ใกล้เคียง ตัวนี้นึกว่ากล่องอะไรนะครับเป็นกล่องกุญแจเล็กนะครับ นี่นะ มากับก๊อก มีกุญแจแถมนะฮะล็อกก๊อกน้ำได้นะครับ ขอคร่าวๆอยู่แค่นี้ นี่ ใช้กับเครื่องกึ่งอัตโนมัตินะตัวนี้3ทางแค่นั้นนะฮะต่อไปนู่นอีก ใส่อะไรเนี่ย อันนี้ออกก่อน นี่ก็เดินท่อนะครับตัวนี้ ก็ยังเหลือกดท่อเข้านะครับ เข้ากิ๊บก้ามปูนะครับ4หุ่น แล้วก็ข้องอตรงนี้ เดินตรงนี้ตอนนี้ปิดวาล์วน้ำแล้วนะครับ ไปตัดท่อนี้ต่อ3ทางนี้ นี่ต่อทากาวแล้วนะครับท่อเสียบเสียบ คำนวณแล้วต้องประกบพอดีนะครับ จุดเชื่อมนะครับ ท่อเมน แล้วก็ขึ้นบน โอเคเดี๋ยวเขาต่อกันนะฮะตอนนี้ไม่สะดวกนะมือเดียว ต่อทากาวตัวนี้ก็ตัวนี้กันครับแล้วก็ทาตัวนี้ นี่ตัดอีกทีนะครับ โอเคครับทากาวแล้วก็ใส่ ไปนะรอกาวแห้งนะครับสัก10 นาที15 นาที ระหว่างนี้เปลี่ยนก๊อกหล่อนะ นะครับตอนนี้เราใส่ก๊อกซันว่าแล้วนะครับแล้วก็พัน เข้าเหมือนเดิมตัวนี้จะสวมง่ายนะครับ เป็นก๊อกสนาม เปิดก๊อกไว้ก่อนนะกาวมันแห้งนะครับ ไปต่อด้านนอกนะครับ เราก็จะต่อตรงนี้นะฮะใส่สามทางใส่ก๊อก เอาไว้รดผักต้นไม้นะครับ ผัก แปลงเกษตรนะครับ ใส่ไว้ตรงนี้ ก๊อกใส่นี่ สามทางนี่นะครับ ก็น่าจะใส่ขึ้นมานี่แหละครับ จะเสียบสายยางง่ายๆนะ ต่อเสร็จแล้วก็ได้ประมาณนี้นะฮะ ก็ หยิบกำปู2ตัวตัวนี้ตัวนี้แล้วก็3ทาง ประมาณนี้แหละ ก๊อกรดผักนะครับ สวนครัว หน้าบ้านตัวนี้ต้องเปลี่ยนยางใหม่นะเพราะยางไม่มีขายเนาะ แล้วก็มีติดสายเผื่อมา 1.5 เมตรนะครับ ตัวนี้ขาดยางอย่างเดียว ยางมันชอบหล่นหายนะ ต้องระวังด้วย เวลาย้ายหรือว่าซื้อเครื่องซักผ้านะ ตัวนี้จะเป็นตัวล็อก ตัวก๊อกกับ สาย น้ำดีนะครับ ขันล็อก4แฉกนะ4มุมให้แน่นนะ สวมให้เลยตรง ขอล็อกหน่อยหนึ่งนะครับแล้วก็ค่อยหมุนขึ้นตัวนี้ หมุนตัวนี้ให้ดันยางแน่นนะครับ แล้วกดเข้าตัวนี้ล็อกนะครับแล้วก็ ใส่สายเดี๋ยวเปิดน้ำอีกทีนะ ใส่กาวค่อยต่อ อ๋อฝั่งนี้มีกาวอยู่แล้ว นี่ก็ต่อเรียบร้อยนะครับเหลือเทสเครื่องซักผ้าอย่างเดียว อันนี้ก็ใส่ยางเล็กมาสวมแล้วก็สวมเข้านี้ได้เลย นะครับเปิดเข้าเครื่อง แล้วก็เปิดตัวโน้น
ซักกันได้หรอว่าผิดเกิน
เปิดน้ำมาเทสนะครับ น้ำไหลแล้วนะ เช็ครอยท่อกัน ไม่รั่วไม่ซึม ทีนี้ต้องเปิดนี่นะฮะน้ำเข้าเครื่องนี่นะ เบาๆกันนะครับ โอ้ ถ้าซึมนี้ต้องหมุนขึ้นอีกนะครับ เช็ครูท่อก่อนดูด้านนอกก่อนนะครับ เช็คด้านนอกครับ โอเคน้ำไหลนะครับไม่รั่วนะครับ สำคัญคือน้ำรั่วครับ ต้องขันเลื่อนลงหน่อยนะครับ ตอนนี้ก็จะขาดสายท่อน้ำทิ้งอยู่ ทิ้งไม่มีเนาะ โอเคแล้ว อ้าวขาดใส่นี่ก็มี ขาดใส่แฟบก็หาย โอเคแล้วครับการประกอบติดตั้ง เครื่องซักผ้านะครับ โอเคครับยังไงก็หวังว่าจะมีประโยชน์นะครับยังไงช่วยตาม Subscribe และแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้การทำคลิปวิดีโอใหม่ๆต่อไปครับสวัสดีครับ โอเคครับแล้วก็เช็ดความสะอาดแล้ว ซักละ